สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สถานีบริการวิชาการชุมชนจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานำเสนอเมนูเด็ดนะคะสำหรับวันนี้ เรามีรายการเป็นของคาวนะคะเป็นแกงก็คือเป็นแกงไก่กอและนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรของเราก็คือคุณมีนะนะคะ คุณมีนะแฉะนะคะซึ่งจะมาเป็นวิทยากรสาธิตการทำแกงไก่กอและในวันนี้นะคะสำหรับเครื่องปรุงหรือส่วนผสมของไก่กอและนะคะ ก็มีรายละเอียดต่างๆมากมายนะคะในโอกาสนี้ก็เชิญพบกับวิทยากรของเราเลยนะคะซึ่งจะบอกในส่วนผสม ของเครื่องแกงนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะขอเชิญค่ะ ไก่กอและนะคะก็มีส่วนผสมที่เป็นหลักนะคะก็มีไก่ เนื้อไก่นะคะที่ล้างสะอาดแล้วก็เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็คือเป็นส่วนผสมของ กะทินะคะก็กะทินี้จะมีด้วยกันสองส่วนก็คือส่วนของ หัวกะทิใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนผสมที่สองก็คือเป็นส่วนของ
ค่ะ
หางกะทินะคะ
อืม ค่ะ
และทีนี้ในส่วนผสมของเครื่องแกงอะนะคะ มีอะไรบ้างคะช่วยช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
อืม แรกมีมีพริกก่อนนะคะ
อ่าค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาใส่
ค่ะพริกนี้เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราแช่น้ำก่อนนะคะแล้วก็เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆออกมาก็ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วส่วนผสมต่อไปคะมีอะไรบ้างคะ
มีมีหอมแดงนะคะ
ค่ะอันนี้คือหอมแดงนะคะที่เราหั่นแล้วแล้วก็มีส่วนผสมของ
กระเทียมนะคะ
ค่ะมีส่วนผสมของกระเทียมนะคะแล้วก็มีพิเศษนิดนึงคือมีส่วนผสมของขมิ้นนะคะเล็กน้อยใส่ลงไปเพื่อที่จะให้กลิ่น
กระเทียม ขมิ้น
ของแกงหอมขึ้นแล้วก็สีของเครื่องแกงจะดูสวยขึ้นนะคะดูเข้มขึ้นนิดนึงค่ะและส่วนผสมต่อไปก็เป็น
กะปินะคะ
กะปินะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็เป็น
ลูกลูกลูกผักชียี่หร่านะคะ
ค่ะเป็นเครื่องเทศนะคะมีลูกผักชียี่หร่าอบเชยซึ่งเราต้องนำไป คั่วก่อนใช่ไหมคะเราคั่วทำไมคะ
ให้มันหอมนะคะ
ค่ะคั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะเสร็จแล้วป่นให้ละเอียดก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วส่วนผสมของเครื่องปรุงนะคะ รสชาติหรือแกงไก่กอและของเราจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่ส่วนผสมของเครื่องปรุงเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
เครื่องปรุงส่วนที่หนึ่งก็เป็น
เกลือนะ
เป็นเกลือนะคะเป็นเกลือป่นละเอียดแล้วก็
น้ำตาลน้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็เป็น
น้ำน้ำมะขามเปียกนะคะ
น้ำมะขามเปียกนะคะซึ่งเราใช้เนื้อมะขามแล้วก็ขยำเอาเฉพาะคั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ
น้ำ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ส่วนผสมอีกอย่างก็ที่ขาดไม่ได้เป็นเครื่องเทศก็คือ อบเชยนะคะ
อบเชย
อบเชยนี่เราต้องทำยังไงก่อนคะถึงจะให้มีกลิ่นหอม
เราเราผัดเครื่องแกงก่อนแล้วก็ใส่ใส่เครื่องเครื่องนี้ที่หลังนะคะมันจะได้หอมไงคะค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้หมายถึงว่าเออเราทำส่วนผสมของเครื่องปรุงเครื่องแกงก่อนแล้วก็ใส่อบเชยลงไปต่างหากนะคะคือใส่ลงไปทั้งทั้งทั้งแท่งเลยนะคะ
ค่ะทั้งแท่งเลยค่ะ
จะทำให้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็คงจะเป็นขั้นตอนในการทำเครื่องแกงนะคะเอ่อก็เราคงจะทำเครื่องแกงนะคะ ค่ะขอเชิญวิทยากรค่ะในส่วนของ เครื่องแกงนะคะ ค่ะ เครื่องแกงนี้เราจะใช้วิธีการปั่นนะคะวันนี้ ไม่ใช้วิธีการโขลกและถ้าโขลกนี่คงจะช้าและก็ไม่สะดวกนะคะเพราะจะมีส่วนผสมของน้ำเยอะอย่างเช่นหอมแดงนี่ก็ถ้าหากเราไปโขลกก็น้ำเยอะเครื่องแกงออกมาแล้วอาจจะไม่ละเอียดเท่าที่ควรใช่ไหมคะเราก็ใส่ส่วนผสมของพริกชี้ฟ้า แห้งที่เราล้างแล้วก็ หั่นแล้วนะคะ ค่ะใส่ในเครื่องปั่นเลยค่ะนะคะค่ะ ค่ะ อ่าแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ เออสังเกตดูนะคะหอมแดงนี่เราจะใส่เอ่อค่อนข้างที่จะมากกว่ากระเทียมอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของแกงไก่กอและเลยคือจะมี กระเทียมสัดส่วนของกระเทียมจะสัดส่วนของหอมแดงนะคะจะมากกว่ากระเทียมแล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปแล้วนิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้เครื่องเทศนะคะที่เราป่นแล้วซึ่งมี ลูกผักชียี่หร่าแล้วก็อบเชยนะคะ บดละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ปั่น โดยใช้ส่วนผสมของ
ปั่น ค่ะ
หางกะทินะคะ
หางกะทิก่อน
ค่ะ ก็เอาหางกะทิ ใส่ลงไปค่ะ ใส่มากขนาดไหนคะหางกะทิหรือว่าใส่พอปั่นได้
ใส่สักครึ่งค่ะ
ค่ะใส่สักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปั่น ค่ะ เออตอนนี้เออส่วนผสมของเครื่องแกงก็ละเอียดแล้วนะคะก็ใส่กะปิใช่ไหมคะค่ะกะปิ
ใช่แล้ว ใส่ใส่กะปิ
ค่ะ ค่ะใส่กะปิแล้วก็ปั่นต่อไปสักแป๊บหนึ่งนะคะให้เครื่องแกงเข้ากันก็ใช้ได้ค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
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 ตรง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเอ่อตอนนี้เครื่องแกงเราก็ปั่นออกมา ได้แล้วนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือจะมีสีแดงเข้มสีสวยนะคะเอ่อซึ่งเคล็ดลับหรือเทคนิคตรงนี้จะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของพริกชี้ฟ้าแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมของขมิ้นด้วยนะคะบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ใส่ขมิ้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะแต่สีของเครื่องแกงอาจจะ
ไม่สวยค่ะ
ไม่สวยเท่าที่ควรนะคะขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงคะ
เอาเอาหัวกะทิลงกระทะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปก็เรามาทำเอ่อเครื่องแกงกันนะคะขั้นตอนแรกก็คือต้องใส่หัวกะทิลงไปก่อนใช่ไหมคะค่ะใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะคะเอ่อใส่ประมาณไหนได้คะ
ค่ะ สักสองช้อน
ค่ะประมาณสองช้อนนะคะเคี่ยวให้
ให้แตกมันค่ะ
เอ่อให้แตกมันนะคะเคี่ยวให้แตกมันค่ะ ค่ะ นะคะ พอแตกมันแล้วก็ใส่ส่วนผสมของเครื่องแกงนะคะ
ค่ะที่บดแล้วค่ะ
เครื่องแกงในนี้นะคะก็คือที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วก็คือมีพริกชี้ฟ้าแห้งมีหอมกระเทียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเทศแล้วก็กะปิค่ะใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะค่ะ นะคะ นะคะตอนนี้เราก็ใส่เครื่องแกงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งมีลักษณะยังไงคะ
ให้แตกมันสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะให้แตกมันนิดนึงอะนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ไก่
ค่ะถ้าหากว่าเราใช้น้ำมันแทนกะทินี้จะได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าหัวกะทิจะอร่อยกว่าค่ะ
เอ่อค่ะ ค่ะหัวกะทิคือจะช่วยในเรื่องของความหวานและก็ความหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต่างจากน้ำมันน้ำมันก็คงจะทำให้สวยอย่างเดียวแต่สีสันหรือว่ารสชาติอาจจะเอ่อ อร่อยสู้กับกะทิไม่ได้นะคะ
ค่ะกะทิอร่อยกว่า
ค่ะ นะคะเราเคี่ยวจนว่ามีลักษณะ เดือดใช่ไหมคะ
ค่ะให้เดือด
ข้นค่ะ แล้วส่วนผสมของเครื่องปรุงนี้เราใส่ตอนไหนคะ
ใส่ตอนหลังค่ะ
ตอนหลังหมายถึงว่าเราใส่ไก่ลงไปก่อนใช่ไหมคะมาปรุงรสชาติตอนหลังแล้วส่วนของอบเอ่อของอบเชยเนี่ยคะใส่
ใส่ ค่ะ ค่ะ อบเชยต้องใส่ต้องใส่ค่ะ
ใส่เลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะอบเชยนี้อันนี้พิเศษนะคะคือต้องใช้เอ่อทั้งทั้งแท่งเลยนะคะหมายถึงว่าเราล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็นำไปคั่วนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องแกงทำไมเราต้องใส่ลงไปตอนนี้เลยอะคะ
มันจะได้หอมมั้งค่ะ
ค่ะมันจะได้หอมยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะมันจะหอมค่ะ
จริงๆแล้วคือในส่วนผสมของเครื่องแกงตอนแรกที่เราเอ่อได้ทำไปเราก็มีส่วนผสมของอบเชยป่นละเอียดอยู่บ้างแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมของกะทิแล้วก็เครื่องแกงค่ะ นะคะเคี่ยวจนข้นงวดลงนะคะ
ไม่ค่ะไม่นานค่ะแล้วก็ใส่ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่น้ำตาลปี๊บนะคะค่ะอันนี้คือน้ำตาลปี๊บที่เรา
ค่ะ
ตวงไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าหากเราใช้น้ำตาลทรายแทนน้ำตาลปี๊บนี่จะได้ไหมคะ
มันไม่อร่อยค่ะรสชาติมันไม่เข้มข้นค่ะ
ค่ะมันจะไม่อร่อยค่ะ เออความหวานมันคงจะหวานแหละเลี่ยนๆน่ะนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บนี่คงจะ
อร่อย
เออมันจะหอมแล้วก็หอมหวานอร่อยยิ่งขึ้นนะคะมันดูไม่เลี่ยนสักเท่าไหร่นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วค่ะต่อไปก็น้ำมะขามใส่ไก่ก่อนนะคะแล้วน้ำมะขามเปียกนี่ใส่ตอนไหนคะ
ไก่ ใส่ใส่ตอนหลังค่ะ
ใส่ตอนหลังนะคะใส่ตอนหลังนะคะท่านผู้ชมน้ำมะขามเปียกนะคะอันนี้ก็มีส่วนเครื่องแกงแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะคะค่ะ ค่ะ ไก่นี้ถ้าหากเป็นไก่แบบเราจะเอาเฉพาะปีกไก่หรือน่องไก่ก็ได้ใช่ไหมคะตามชอบหรือว่าต้องเอาเฉพาะเนื้อไก่ล้วนๆสำหรับทำไก่ก็แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะท่านผู้ชมอาจจะใช้เนื้อไก่หรือว่าอาจจะใช้ในส่วนของปีกไก่ก็ได้ตามชอบ ในในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ทานไก่นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นพวกปลาหรือพวกเนื้ออย่างอื่นนี้จะได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
อย่างเช่นอย่างเช่นที่นิยมกันเอ่อก็คือเป็นพวกปลานะคะแต่ถ้าหากเป็นปลาเราต้องเคี่ยวอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะเคี่ยวเอาเคี่ยวเคี่ยวน้ำน้ำกะทิให้แตก
อ๋อ ค่ะ
ที่ทำอยู่นะคะแล้วก็แล้วก็ใส่ปลาไม่ต้องนานค่ะก็ใส่นานน้ำปลามันจะเละไง
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะเพราะเนื้อปลาเออจะนิ่มนะคะ
ค่ะ
เออถ้าเป็นเนื้อปลาเราก็เคี่ยวกะทิอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วก็เคี่ยวแป๊บเดียวก็ปรุงรสก็
ค่ะ
ยกได้เลยอะนะคะ
ยกได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเออถ้าหากท่านผู้ชมเออลอง เออเดินทางมาแถวจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนี่ก็คงจะเออลองได้ชิมรสชาติของไก่กอและนะคะซึ่งไก่กอและจริงๆนี้จะมีด้วยกันสองแบบนะคะคือไก่กอและในส่วนที่เป็นน้ำก็คือจะมีน้ำแกงเหมือนตัวอย่างที่เราทำวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไก่กอและแห้งนะคะไก่กอและแห้งนี่ก็คือเขาจะเสียบไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อปิ้งไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปิ้งไก่ให้สุกเสร็จแล้วก็ ราดน้ำแกงใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปย่างอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำสลับไปสลับมาอย่างนี้จนกระทั่งว่าน้ำแกงซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ
ค่ะ
ถึงจะทานได้อันนี้เรียกว่าไก่กอและแบบแห้งนะคะซึ่งนิยมทานกับพวกข้าวหลามหรือเป็นข้าวเหนียวนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของของภาคใต้บ้านเรานะคะค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นไก่กอและแห้งนี่นะคะเออกะทิที่เราเคี่ยวนี่จะต้องจะต้องให้ข้นมากนะคะหรือว่าให้เหลวให้
ต้องให้ข้นมากค่ะเพราะนั้นมันจะไม่ติดไม้อะค่ะ
อ่าให้ข้นค่ะ ค่ะให้ข้นมากเราใส่แป้งได้ด้วยไหมคะถ้าหากเราทำ
ถ้าใส่แป้งมันไม่อร่อยนะคะมันไม่เท่ากับเราใส่แบบปรุงอันนี้ให้รสชาติมันอร่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะถ้าหากท่านผู้ชมอยากทำเป็นไก่กอและแห้งก็เหมือนกับวิทยากรบอกนะคะ คือเอ่อเอาไก่นี้ก็เสียบไม้ก่อนนะคะแล้วนำไปย่างให้พอแห้งแล้วก็มาชุบน้ำแกงแล้วก็ไปย่างต่อใช่ไหมคะโดยไม่ต้องใส่แป้งนะคะแล้วก็ราดน้ำแกงแล้วก็ทำสลับไปสลับมาอย่างนี้ค่ะจนกระทั่งว่าเนื้อไก่เราชุ่มเครื่องแกงนะคะแล้วก็มีลักษณะแห้งก็ใช้ได้นะคะเป็นไก่กอและแบบแห้งนะคะอันนี้เราเคี่ยวจนกระทั่งว่ามีลักษณะยังไงคะ
ให้แตกมันนะคะ
ค่ะให้แตกมันนะคะ
แตกมัน
ถ้าหากเนื้อไก่ที่เราทำแกงเนี่ยนะคะมีส่วนของหนังไก่ด้วยนี่จะทำให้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 แกงเราเอ่อจะดูดีขึ้นไหมคะหรือว่ามันจะทำให้มันยิ่งขึ้นมันจะจะสวยไหมคะ
ถ้าถ้าพูดถึงว่าใส่ถ้าใส่ทั้งทั้งทั้งหนังไก่นี่มันดูดูไม่ไม่สวยมันจะแตกแตกมันมันเยอะมันดูแบบยังไงถ้าเป็นแบบเป็นเฉพาะเนื้อแบบไม่มีหนัง
อย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
มันจะดูสีสวยไงมันจะติดเนื้อมันดูสวยไง
อ๋อค่ะคือไก่กอแรกนี่ไม่ควรจะมีส่วนผสมของของหนังไก่ปนอยู่ด้วยใช่ไหมคะจะทำให้แกงเราออกมาไม่สวยคือจะมีมันเยิ้มยิ่งขึ้นนะคะนี่เราเคี่ยวจนกระทั่งว่า
ไก่
เริ่มเริ่มเริ่มงวดลงแล้วนะคะต้องคนบ่อยๆไหมคะ
เริ่มมันเริ่ม ไม่ต้องค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมพอพอมันเดือดแล้วมันใกล้จะสุกนี่เราใส่น้ำมะขามไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำมะขามไปเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ถ้าเรากลับพลิกกลับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ให้ส่วนผสมของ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 ไก่มันติดน้ำแกงคั่วกันน่ะนะคะเป็นไงคะท่านผู้ชมเอ่อชมแล้วรู้สึกสีสันสวยขึ้นน่ะนะคะถ้าเราเห็นเริ่มแดงแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะนะคะมีส่วนผสมของเครื่องเทศนิดหน่อยก็เริ่มได้กลิ่นหอมนะคะตอนนี้เราใส่น้ำมะขามเปียกได้หรือยังคะ
ได้ได้ ได้ค่ะ
ค่ะค่ะน้ำมะขามเปียกใส่หมดเลยนะคะตอนนี้เอ่อแกงไก่กอแร่เราก็ได้ที่แล้วนะคะเราอาจจะปรุงรสด้วยเกลืออีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้รสชาติของเอ่อแกงเข้มข้นขึ้นนะคะค่ะนะคะ
ประมาณแค่นี้นะคะใส่มากแล้วก็เค็ม
ค่ะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อให้รสชาติของไก่กอแร่เข้มข้นนิดนึงค่ะกวน
กวนแล้วก็
นะคะกวนให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะก็ลักษณะไก่นะคะน้ำแกงเครื่องแกงก็ซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะทำให้ไก่มีสีสันที่เข้มข้นขึ้นนะคะแล้วก็น้ำแกงก็ข้นขึ้นค่ะในขณะเดียวกันอบเชยก็จะอยู่เป็นชิ้นอยู่อย่างนี้นะคะไม่ต้องไปบุบหรือทำอะไรนะคะลอยไว้อย่างนี้กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆนะคะค่ะทีนี้ไก่กอและของเราก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง หน้าตาของไก่กอและที่เสร็จแล้วนะคะที่ก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือจะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เครื่องแกงจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะแล้วเวลาทานจะมีรสชาติเป็นยังไงคะ
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
ค่ะจะมีรสหวานนิดนึงนะคะนำนิดนึงแล้วก็ตามด้วยรสเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะซึ่งจะไม่เผ็ดนะคะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไก่กอและคือจะไม่เผ็ดจะมีหวานนำแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เค็มนิดนึงค่ะแล้วก็สีสันจะเข้มข้นนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งทานกับ พวกเครื่องเคียงต่างๆอย่างเช่นเป็นพวกอาจารย์นะคะเป็นแตงกวาหรือเป็นผักดองนะคะก็จะแก้เลี่ยนได้นะคะค่ะ วันนี้รายการอาหารของเรานะคะซึ่งได้นำเสนอก่อท่านผู้ชมไปคิดว่าคงทำให้ท่านผู้ชมเกิดความรู้สึกอยากจะทำอาหารคาวเพิ่มขึ้นมาอีกสักอย่างนะคะคือแกงไก่กอและยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าหากท่านทำแล้วแล้วก็เกิดมีปัญหาหรือว่าทำแล้วติดขัดยังไงอาจจะโทรมาถามเราก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง นะคะหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ นะคะ โทรถามได้นะคะหรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์อยากจะทานโดย อาจจะสั่งนะคะสั่ง มาที่ร้านก็ได้นะคะแล้วอาจจะแวะมารับประทานก็ใช้เวลาประมาณถึง สิบห้า ถึง ยี่สิบ นาทีสั่งไว้ล่วงหน้าแล้วแวะทานได้นะคะเราก็จะจัดให้ท่านนะคะ โดยรสชาติหรือว่าไงก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านก็อาจจะมาชมแล้วก็อาจจะมาชิมได้นะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะในโอกาสนี้เราก็คงจะขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะคะที่ได้ติดตามเมนูเด็ดของเรานะคะสำหรับวันนี้และในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ มานำเสนอเมนูเด็ดของท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับโอกาสนี้ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ